การซื้อเสียงกับการเลือกตั้งในประเทศไทยมันมีมานานแถลงนโยบายสี่ข้อแต่ประชาชนต้องการฟังข้อที่ห้าข้อที่ห้าหมายความว่าเท่าไหร่
ห่ากระสุนถล่มใต้
ลองถามนักการเมืองทุกคนนะครับไม่ว่า
ค่ะ
จะอยู่พรรคไหน
สี่สิบโล ห้าสิบโลอะไรแบบนี้นะคะ
มีเพียงแต่กกตยังไม่รับรู้ยังไม่พบยังไม่ปรากฏ
อืม
ยังไม่เห็น พรรคเพื่อไทยสองอาทิตย์นี้มาแรงจากกระแสเขาต่ำสุดแต่ปล่อยให้เขาเล่นได้ตามสบายไม่ได้ชี้จุดอ่อนตั้งแต่การรณรงค์หาเสียงปีหกหกจุดยืนทางการเมืองเรื่องไม่เป็นตามนโยบายในแต่ละข้อปรากฏว่าแต่ละพรรคการเมืองแทบจะไม่มีการพูดถึงเผลอๆพรรคเพื่อไทยจะพรวดแซงพรรคประชาชนส่วนจะถึงขั้นแซงพรรคภูมิใจไทยก็ดูอีกสองอาทิตย์นี้มาแรง
แต่พรรคประชาชนตอนนี้เขามีทั้งประกันสังคมมีทั้งคุณพิธาไม่ช่วยพยุงให้เขาแบบว่าลอยลำขึ้นมาบ้างเหรอคะ
กระแสยังไม่ไปเท่าปีระยะเวลาสิบกว่าวันยังมีเวลาก็ขึ้นอยู่ว่าจะหาจุดเปลี่ยนทางการเมืองกันอย่างไรและพื้นที่ตะลุมบอลอีกที่ก็คือที่กรุงเทพมหานคร
อ๋อ
ถ้ากระแสกรุงเทพมันมามันจะลามภาคตะวันออกและปริมณฑล เราดูการปฏิบัติการจับผู้สมัครสสของพรรคประชาชนเลย
อืม
ถึงตัวเลยแต่นี่ตีฆ้องร้องป่าว จนกระทั่งเขาหนีและการขยายผลว่าจะถึงตัวเนี่ยนะครับผู้สมัครสสหรือไม่นั้นก็ยังมีสภาพที่แบ่งรับแบ่งสู้ถ้ามีการปฏิบัติการต่อนักการเมืองสีเทาอย่างตรงไปตรงมานั้นผมเชื่อว่านั่นจะเป็นจุดเปลี่ยนของการเลือกตั้ง
กระแสแรงจริงๆน่าจะได้ในเรื่องของบัญชีรายชื่อแต่เขตเขาบอกว่าลุ้นกันแบบน้ำลายเหนียวว่าเขาใช้คำแบบนั้นเลยนะเพราะว่าอะไรคะเพราะว่า กระสุนเนี่ยมันมาหนักจริงๆนะดิฉันจึงใช้คำนะวันนี้ว่าเป็นห่ากระสุนถล่มใต้นะเพราะว่าได้ยินจากทุกทิศทุกทางเลยสี่สิบโลห้าสิบโลอะไรแบบนี้นะคะแต่เราแบบฟังแล้วอ่ะมันมันน่าเศร้าอ่ะคุณคะเพราะว่าเรารู้สึกว่าประเทศไทยอ่ะ ทำไมเราเดินไม่พ้นกับกับดักเรื่องเหล่านี้เรื่องเงินแล้วก็เรื่องของความขัดแย้งนะคะที่ก็ถูกปลุกขึ้นมาอยู่ตลอดเวลานะคะเดี๋ยวเราจะได้สอบถามนะคะเกี่ยวกับเรื่องของหลังฉากการเมืองเหล่านี้กันหน่อยนะคะกับทางคุณจตุพรพรหมพันธ์นะคะวิทยากรคณะหลอมรวมประชาชนคุณจตุพรได้ข่าวบ้างไหมคือดิฉันเนี่ยได้ข่าวว่าภาคใต้เนี่ยขนกันไปแบบหลายกิโลไปถล่มที่พื้นที่ภาคใต้กันแล้วคุณจตุพรได้ข่าวนี้บ้างไหมคะ
คือ วัฒนธรรมการเมืองของภาคใต้เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไป
อืม
คือเดิมพื้นที่ภาคใต้เนี่ยเป็นพื้นที่ที่ ฟังการปราศัยของพรรคการเมือง นะครับมากที่สุด
อืม
สมัยผมยังเป็นเด็กเนี่ยนะครับปราศัยกันถึงรุ่งเช้า นะครับแล้วก็ประชาชนก็ ไม่มีการนะครับต้องใช้เงินใช้ความรู้สึกกันเพียงอย่างเดียว
ไม่หนี อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยนะครับในสมัยที่คุณชวนหลีกภัยเป็นหัวหน้าพรรค
อืม
นะครับภาคใต้เรียกว่าปิดภาคมาเลย แล้วก็การเลือกตั้งในบางครั้งเนี่ย คนใต้เนี่ยนะครับบอกบรรดาผู้สมัครสสของพรรคประชาธิปัตย์ในบสนั้นว่า ไม่ต้องอยู่ที่ภาคใต้ให้ไปช่วยหาเสียงที่ภาคอื่น
อืม
ในการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งบางครั้งเนี่ยนะครับแทบจะไม่มีการรณรงค์เลย
อืม
ก็คือหมายความว่าประชาชนเขาจัดการให้ แต่บริบททางการเมืองเนี่ยนะครับนับตั้งแต่ปีหกสอง จนกระทั่งเนี่ยนะครับลามเข้ามาสู่ปีหกหกเนี่ย บริบทภาคใต้เนี่ยนะครับเปลี่ยนแปลงไป
อืม
และก็หนักกว่าทุกภาค นะครับเพราะฉะนั้น อารมณ์ความรู้สึกแบบเดิม มันไม่เหลืออยู่แล้วผมเคยยกตัวอย่างให้
ค่ะ
คนฟังว่าคุณชวนหลีกภัยเนี่ย บริบทของท่านยังเหมือนเดิมอย่างไร
อืม
ปีหนึ่งสองมานะครับบุคลิกภาพการดำรงตน การพูดจุดยืน ยังอยู่เหมือนเดิม แต่ว่าบริบทนะครับของของคน ก็คือหมายความว่าวิถีการตัดสินใจในการเลือกตั้ง มันเปลี่ยนแปลงไป จากเดิมใช้ความรู้สึก ความเชื่อเป็นหลัก
อืม
นะครับแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปแล้วก็ นะครับนับวันก็ยิ่งจะหนักขึ้นตามลำดับตามที่เราได้แลเห็น
ทีนี้ไอ้ส่วนที่บอกว่าตอนนี้ห่ากระสุนมันลงไปเยอะเลยนี่คุณจตุพรได้ข่าวนี้บ้างไหม
คืออย่างไรพื้นที่ภาคใต้ลองไปถามบรรดา นะครับ ผู้สมัครสสที่ได้รับการเลือกตั้ง นะครับ ในแต่ละครั้งในสองครั้งที่ผ่านมานั้น
อืม
ผมว่าก็ให้คำตอบได้เป็นอย่างดี นะครับคือณขณะนี้ต้องยอมรับความเป็นจริงว่า ทั่วทุกภูมิภาคนะครับที่เราเรียกร้องให้มีการจัดการ ทุนสีเทาให้มันเรียบร้อยเสียก่อน
อืม
ก่อนที่จะมีการเลือกตั้งแต่ก็จัดการกัน นะครับก็ก็ยากยังหาความสำเร็จไม่เจอนั่น ผมก็เชื่อว่าปัจจัย นะครับในเรื่องเงินก็จะเป็นปัจจัยหลัก
อืม
ในการตัดสินใจการเลือกตั้ง นะครับแทบทุกภูมิภาคนะครับเพียงแต่ว่าภาคใต้
ค่ะ
ก็จะเป็นภาคที่หนักกว่าภาคอื่นเขา
อืม
พูดแปลความง่ายๆว่าราคาสูงกว่าภาคใดๆนะครับในจำนวนทั้งสี่ภูมิภาค
อืม ก็คือเหมือนกับว่ายิ่งกระแสพรรคไหนแรงเนี่ยอีกฝั่งหนึ่งที่ต้องการได้คะแนนก็อาจจะยิ่งสาดกระสุนเพิ่มอย่างนี้
ผมว่านี่นะครับ วิธีการตัดสินใจในการเลือกตั้งปัจจัยในการเลือกตั้ง ของภาคใต้นี่นะครับ
ค่ะ
มันมันไปมันไปไกลเกิน
อืม
นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามนั้น ผมว่าในแต่ละพรรคการเมืองก็ต้องคิดวิธีการ นะครับหาวิธีการที่จะไปต่อสู้ ก็คือหมายความว่า เมื่อมีกระแสแล้วเนี่ยนะครับจะบริหารกระแส ให้เหนือการจัดตั้งกันได้อย่างไร
อืม
เพราะเนี่ยนะครับในพื้นที่ภาคใต้อย่างที่ว่ายุคหนึ่งเนี่ย นะครับเป็นเรื่องกระแสแต่เพียงอย่างเดียวเรื่องความรู้สึกแต่เพียงอย่างเดียว ก็ ก็หมายความว่าใช้ air war ด้านกว้าง นะครับไม่มีการจัดการในด้านลึกที่เรียกว่า ground war
อืม
นะครับแต่ว่าผลการเลือกตั้ง ที่ผ่านมาระบุได้เลยว่า แทบจะยกภาคเป็นเรื่องของ ground war เป็นเรื่องของการบริหารการจัดการ เป็นหลัก
อืม
นะครับในการตัดสินใจ นะครับโดยเฉพาะการเลือกตั้งเนี่ยนะครับสองครั้งที่ผ่านมา
อะไรที่ทำให้พฤติกรรมการเลือกตั้งของคนใต้เปลี่ยนไปคะคุณจตุพรคะ
ผมว่าเนี่ยนะครับปัจจัยมันมาจาก การเลือกตั้งหนึ่งจากส่วนท้องถิ่น
อืม
ส่วนท้องถิ่นเนี่ยซึ่งเป็นการนะครับต้องใช้เงินปริมาณที่มาก เทียบค่าหัวเฉลี่ยต่อคนเนี่ยทั่วทุกภูมิภาคเป็นอย่างนั้น
อืม
วันหนึ่งเนี่ยนะครับเมื่อลามมาที่ภาคใต้ แล้วก็แล้วก็หนัก และก็เมื่อนะครับไปยึดแนวทางแบบนี้กันแล้วเนี่ย นะครับแนวทางอื่นๆแทบจะ มองไม่เห็น ความเป็นจริงนั้นเรื่องการซื้อเสียงกับการเลือกตั้งในประเทศไทยมันมีมานาน ผมมักจะยกตัวอย่าง
อืม
คุณไกรแสงสุขใส
ค่ะ
ไกรแสงสุขใสเขาเล่าให้ฟังว่าเวลาไปปราศัยกับประชาชนเนี่ย นะครับแถลงนโยบายสี่ข้อแต่ประชาชนต้องการฟังข้อที่ห้า นะครับข้อที่ห้าหมายความว่าคือไขแสงก็บอกว่ามีสี่ข้อประชาชนก็อยากฟังข้อที่ห้าข้อที่ห้าคืออะไรไขแสงถามประชาชนก็ตะโกนว่าเท่าไหร่
อืม
นะครับก็คือหมายความว่า อยู่ที่ปริมาณจำนวนเงิน เป็นหลักนะครับแล้ว
อืม
วันนี้เนี่ยนะครับการเลือกตั้งในคูหาการเลือกตั้ง มันกลายเป็นเพียงแค่เรื่องพิธีการกันไปแล้ว
อืม
นะครับก็คือหมายความว่าเข้าคูหาเลือกตั้ง นะครับก็เป็นประชาธิปไตยแต่ก่อน ที่จะเข้าคูหาการเลือกตั้งนั้น ก็ล้วนเนี่ยนะครับมันมีปัจจัยอื่นๆดังที่เรารับทราบกันมา คือ คือพี่น้องคนไทยรับทราบกันทุกคนนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น นะครับเช่นเดียวกับพี่น้องภาคใต้ มีเพียงแต่กกตยังไม่รับรู้ยังไม่พบยังไม่ปรากฏ
อืม
ยังไม่เห็น นะครับเพราะฉะนั้น เมื่อการเลือกตั้งมันเป็นปัจจัยอย่างนั้น นะครับ คือแม้ว่าถ้าเป็นกระแสโพลกันเป็นแบบนี้เนี่ยปกติแล้วเนี่ยถ้ามันไม่มีปัจจัยอย่างอื่นเนี่ย ผลลัพธ์มันก็เป็นอย่างนั้น
อืม
เพียงแต่ว่าพอมันมีปัจจัยอย่างอื่นแล้วเนี่ย นะครับจะวิเคราะห์เพียงแค่ด้านกว้าง และจะประสบชัยชนะนั้น นะครับเราก็จะตัดจะวินิจฉัยผิดพลาดมาก
อืม
เพราะว่าปัจจัยอื่นมันจะเป็นโรคแทรก นะครับแล้วก็ นะครับภาคใต้ลองถามนักการเมืองทุกคนนะครับไม่ว่า
ค่ะ
จะอยู่พรรคไหนนะครับแม้กระทั่งคนในพรรคประชาธิปัตย์เองก็ลองไปถาม
อืม
นะครับว่าการเลือกตั้งสองครั้งที่ผ่านมานั้น มันมันเป็นอย่างไร
แล้วถ้าคุณจตุพรประเมินตอนนี้โดยดูเรื่องโลกแทรกด้วยแล้วเนี่ยยังคิดว่ามันจะเรียงลำดับยังไงสำหรับหลังเลือกตั้งนี้คะ
ณขณะวันนี้นะครับวันนี้วันนี้
ค่ะ
ซึ่งก็มีสิทธิ์เปลี่ยนแปลงได้กันอีกมาก นะครับ ที่ที่หนึ่งผมว่าก็ยังเป็นภูมิใจไทยอยู่โดยภาพรวมนะ
อืม ค่ะ
ทั้งประเทศ ที่สองเนี่ยนะครับก็ระหว่างพรรคประชาชนและพรรคเพื่อไทย
อืม
ซึ่งพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับ จากกระแสเขาต่ำสุดแต่ปล่อยให้เขาเล่นได้ตามสบาย
อืม
คือหมายความว่าพรรคการเมืองอื่นที่เป็นคู่แข่งขันนั้นมองเขาเป็นม้านอกสายตาแต่ลืมคิดไปว่า เขาแชมป์มาโดยตลอด
อืม
นะครับเพียงครั้งที่แล้วก็แพ้ไปสิบเสียงเท่านั้นเอง แล้วครั้งนี้เนี่ยครับเขาอาวุธครบมือ นะครับจัดระบบเล่นในเกมของตัวเอง
อืม
ผมว่านี่นะครับเผลอๆพรรคเพื่อไทยจะพรวดนะครับแซงพรรคประชาชนส่วนจะถึงขั้นแซงพรรคภูมิใจไทยก็ดูอีกสองอาทิตย์นี้มาแรง
อ๋อ
นะครับแรงที่ว่าก็คือการปล่อยให้เขาเดินตามวิธีการของเขาที่เคยประสบความสำเร็จ
อืม อืม
และก็พรรคการเมืองที่เป็นคู่แข่งขัน นะครับไม่ได้ชี้จุดอ่อน
อืม
นะครับในตั้งแต่การรณรงค์หาเสียงปีหกหกเรื่องจุดยืนทางการเมือง นะครับเรื่องไม่เป็นตามนโยบาย นะครับในแต่ละข้อ ปรากฏว่าแต่ละพรรคการเมืองแทบจะไม่มีการพูดถึงเขาก็เดินตามเกมเขาได้
อืม
นะครับใครปรามาสพรรคเพื่อไทยนาทีนี้เนี่ยคิดผิดหมดนะครับที่สองที่สามก็นะครับผมมองดูว่าพรรคเพื่อไทยก็มีมามีแรง
อืม อืม
นะครับและก็ถ้าพรรคการเมืองยังดูแคลนเขาเนี่ยเขาจะแซงตามลำดับ
อืม
ส่วนที่สี่ที่ห้าเนี่ยนะครับณขณะนี้
ค่ะ
ก็ยังเป็นเรื่องระหว่างพรรคกล้าธรรมกับพรรคประชาธิปัตย์
อืม
คือนี่ครับคือเนื่องจากว่า พรรคกล้าธรรมนั้นเขาจะมีเรื่องบรรดาผู้แทนเขต
อืม
นะครับแล้วก็คือเขาไม่ ด้านกว้างนั้นเขาเพียงแค่ยัน ส่วนพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยคุณอภิสิทธิ์เนี่ย มากอบกู้ในวันที่พรรค นะครับต่ำสุด ก็คือหมายความว่าในยุคของตัวเองได้สิบเอ็ดล้านสี่
อืม
แต่ว่ายุคการเลือกตั้งปีหกหกที่คุณจุรินทร์ เป็นคนนำนั้นมันเหลือเพียงแค่เก้าแสนคะแนน นะครับนี่ในระบบบัญชีรายชื่อ ในระบบเขตได้ยี่สิบสองคนเนี่ยนะครับรู้สึกออกไปสิบแปดหรือสิบเก้าคน
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้น ไอการที่จะมาสร้างใหม่ในระยะเวลาจำกัดนั้น กระแสดีกว่าเดิมแน่นอนดีกว่าหลายเท่าด้วย
อืม
นะครับทุกโพลก็มองตรงกันเนี่ยนะครับอาจจะดีสามเท่าสี่เท่านะครับถ้ากระแสอาจจะถึงห้าเท่าก็ได้ นั่นนั่นคือในระบบบัญชีรายชื่อ
อืม
นะครับแต่ว่าพอในระบบเขตนั้น ยังเป็นเรื่องที่ถ่ายท้าแม้ว่ากระแส ไม่ว่าจะเราดูปรากฏการณ์โพสงขลา
อืม
โพโพล่าสุดนครศรีธรรมราชก็ตามแต่ว่าปัจจัยในพื้นที่เนี่ย
นคร
นะครับมันยังเป็นเรื่องยาก สำหรับเรื่องผู้แทนเขต
อืม
นะครับแต่ว่าภาพรวมทั้งประเทศ นะครับในเรื่องกระแสนั้นบัญชีรายชื่อนี่เพิ่มแต่ต้องไม่ต้องไม่ลืมว่ามันสตาร์ทในจุดสามคน นะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่มันจำกัดยกเว้นว่า นะครับว่าการเลือกตั้งถัดไป นะครับอดเปรี้ยวไว้กินหวานเนี่ยทำหน้าที่พรรคฝ่ายค้าน
อืม
แล้วก็พามาเป็นทางเลือกใหม่ นะครับผมว่าไอ้นั่นแหละครับสิ่งที่หนึ่งที่สอง
อืม อืม
แต่ว่าพอณจุดนี้จากจุดสตาร์ทที่มัน มันน้อยมากนะครับใครก็ไม่คาดคิดว่า
ค่ะ
พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยนะครับจะเดินมาถึงจุดต่ำสุดแล้วก็พอมาฟื้นจากจุดสตาร์ทที่มันต่ำเนี่ย นะครับแน่นอนที่สุด นะครับแม้ว่าคนเคยประสบความสำเร็จ ได้มาสิบเอ็ดล้านสี่แต่ว่ามันพอมาสตาร์ทครั้งนี้ที่จำนวนเก้าแสนเนี่ยในเวลาที่จำกัดนะครับผมว่าก็ก็อยู่ที่
อืม
สถานการณ์นะครับขณะนี้ยังนับโค้งสุดท้ายยังไม่ได้
อืม
นะครับระยะเวลาสิบกว่าวันยังมีเวลา มากพอก็ขึ้นอยู่ว่าจะหาจุดเปลี่ยนทางการเมืองกันอย่างไร
อืม
ที่จะเข้าไปนั่งอยู่ในหัวใจประชาชน
ค่ะ
และพื้นที่ตะลุมบอลอีกที่ก็คือที่กรุงเทพมหานคร
อ่า
นะครับซึ่งก็จะเป็นพื้นที่หลักเพราะว่าถ้ากระแสกรุงเทพมันมาเนี่ยมันจะลามตะวันออก นะครับลามปริมณฑล
อ่า อืม
คือไอ้ไอ้นี่ก็จะเป็นจุดหลักก็คือหมายความว่าถ้าถ้าได้กรุงเทพเนี่ยจะสังเกตดูภาคตะวันออกกันไหมมันจะไปกันเรียงมันจะล้อกันเป็นอย่างนี้กันโดยตลอดการเมือง
ค่ะ อืม
นะครับในช่วงที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้น
อืม
ผมว่าก็ยังไม่ถึงโค้งสุดท้ายการเลือกตั้งนะครับผมยกตัวอย่างว่าเหมือนผู้ว่าราชการกรุงเทพ
อืม
นะครับนั่นตัดสินใจวันสุดท้ายกันจริงๆมาพลิกกับวันสุดท้าย
อืม
แต่ว่ามาครั้งนี้เนี่ยนะครับผมว่าสิบกว่าวันนั้น ก็ต้องวัดกึ๋นกันว่า นะครับจะได้คิดอ่าน นะครับว่าจะมาแรงแซงโค้งกันได้อย่างไร
อืมแล้วจะมีใครแหกโค้งไหม
ก็มีมีโอกาสเป็นไปได้หมดนะ
อืม
เพราะว่าในสถานการณ์ที่ที่มันตึงเครียด และผมก็ดูว่านะครับวันนี้ก็ฟังตำรวจไซเบอร์แถลง ตอนแรกนึกว่าจะได้เนื้อสักหน่อยก็ฟังก็มีมีน้ำอ่ะนะครับยังยัง
อืม อ่า
ยังเดินไปไม่ถึง
อืม
แต่ว่าผมก็มองว่าเนี่ยนะครับ ในเรื่องแนวทางนโยบายต่างๆนะครับซึ่ง
อืม
นะครับจะต้องมองกันว่าประชาชนจริงๆนั้น เขาต้องการอะไร
อืม
นะครับเขาต้องการผู้นำแบบไหน นะครับในสถานการณ์ ต่อไป ผมว่าไอ้นั่นจะเป็นปัจจัยที่สำคัญเพราะว่านโยบายต่างๆก็เริ่มเปิดกันมาแทบจะเป็นเสร็จอยู่แล้วแต่ว่าที่จุดเปลี่ยนนั้นใครจะไปสร้างความหวังให้เกิดขึ้นว่า นะครับว่าคนคนนี้จะเข้ามาทำในสิ่งที่เป็นไปได้ให้กับเขาเนี่ยเพราะการเลือกตั้งปีหกหกเนี่ยครับ คือนโยบายแทบจะเป็นเรื่องของการ ลวงโลกกันเลย
อืม
นะครับไม่ไม่เป็นไปตามนโยบาย นะครับเกินเกินกว่าเก้าสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ไม่เป็นไปตามที่ให้คำมั่นสัญญาไว้กับประชาชน
อืม
เพราะฉะนั้นพอมาคราวนี้นั้นเนี่ย นะครับคือถ้า หาความแตกต่างไม่ได้คนก็จะตัดสินใจตามปัจจัย
อืม
นะครับตามเรื่องการจัดตั้ง นะครับในในกรุงเทพมหานครนั้นอาจจะยากซึ่งซึ่งจะเป็นสนามที่มันเปิดมันทำได้เฉพาะบางพื้นที่
อืม
แต่โดยภาพใหญ่นั้นนะครับการจัดตั้งเป็นเรื่องยากลำบากในพื้นที่กรุงเทพผมว่า กรุงเทพก็จะเป็นตัวเป็นตัวชี้ขาดเหมือนกัน
อืม
นะครับเพราะว่าถ้ากระแสกรุงเทพมันมามันจะลามนะครับภาคตะวันออกและปริมณฑล
อืม
ส่วนสนามภาคใต้นั้นนะครับวิเคราะห์อย่างไรเนี่ยนะครับมัน มันยังเป็นเรื่องนะครับเป็นเรื่องการจัดการไม่ใช่เรื่องกระแสจริง
ค่ะฟังจากคุณจตุพรเมื่อสักครู่เนี่ยประเด็นของทางพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยคุณจตุพรเหมือนกับมองว่าความสำเร็จที่จะมองได้จริงๆเนี่ยอาจจะต้องรอไปถึงการเลือกตั้งครั้งหน้ามากกว่าการเลือกตั้งครั้งนี้
คือต้องให้เวลานะครับเพราะว่า
ค่ะ
เพราะว่าการเข้ามา จัดการ พรรคเนี่ยนะครับต่อจากคุณเฉลิมชัยเนี่ย มันเวลามันสั้นๆแม้กระทั่งว่ามีทีมนะครับแต่ว่าต้องไม่ลืมว่าเรื่องการเตรียมการเรื่องผู้แทนเขต
อืม อืม
นะครับการทำพื้นที่ นะครับหลายหลายหลายเขตต้องยอมรับว่ามันก็ปรับปรับแล้วก็ แล้วก็วางวิธีการคิดกันใหม่นั้นกรุงเทพมหานคร นะครับก็เป็นคนใหม่นะครับแทบทั้งสิ้นซึ่งก็เป็นเรื่องที่ที่ตัดสินใจได้ได้ได้ถูกต้องแล้ว ที่จะต้องกล้ากล้าคิดที่ที่จะเปลี่ยน
อืม
เพียงแต่ว่าในระยะเวลาจำกัดนี้ นะครับมันสามารถพลิกสถานการณ์ได้หรือไม่ ซึ่งระยะเวลา สิบกว่าวันนี้ผมว่าก็มีเวลาที่มากพอนะ
อืม
ในทางการเมืองเนี่ยมันมาความจริงหาเสียงกันมาเป็นแรมเดือนแต่มันจะมาชี้ขาดเอาช่วงนี้แหละ
ส่วนของพรรคประชาชนล่ะคะเมื่อสักครู่เนี่ยคุณจตุพรมองว่าในส่วนของทางพรรคเพื่อไทยเนี่ยดูเบาไม่ได้แล้วอาจจะพุ่งพรวดขึ้นมาเลยและอาจจะแซงประชาชนแต่พรรคประชาชนตอนนี้เขามีทั้งประกันสังคมมีทั้งคุณพิธาไม่ช่วยพยุงให้เขาแบบว่าลอยลำขึ้นมาบ้างเหรอคะ
มันกระแสยังไม่ไปเท่าปี แม้ว่าพิธาจะมาช่วยหาเสียง มีประเด็นเรื่องประกันสังคม นะครับซึ่ง คนที่เป็นรัฐบาลนะครับซึ่งอำนาจอยู่ในมือนั้นเนี่ย ผมว่าถ้าทำทุกอย่างความจริงให้ปรากฏ สิ่งที่ผิดก็ลงทัณฑ์ นะครับสิ่งที่ถูกก็ชี้แจง นะครับแล้วก็มีมาตรการ เพราะว่าไอ้เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่อง นะครับที่ถูกนำมาใช้หาเสียงแบบปุบปับ เพราะว่าเดิมเนี่ยนะครับแต่ละเรื่องมันแป๊กหมดตั้งแต่เอา เทคโนแครตมาประกบก็ก็แป๊ก นะครับเรื่อง มีเราไม่มีเทามันก็แป๊กเพราะว่าเจอไปสองเทา
อืม
ทีนี้ ทีนี้พอไอ้เรื่องที่ใช้ในการหาเสียงปีหกหกเนี่ยมีทหารไว้ทำไมรบกับใครก็ไม่ชนะเนี่ย นะครับมันกลายเป็นหอกที่ทิ่มแทงตัวเอง
อืม
แม้กระทั่งคุณพิธาจะไปขอโทษแล้วก็ พยายามอธิบายว่าพูดถึง ทหารสนามกอล์ฟก็ตาม
อืม
แต่ว่านี่นะครับ ความแรงเอาละนะครับไปที่ไหนอาจจะมีว่ามีคนมาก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  นะครับมีคนมาฟังปราศัย แต่ว่าเราไปดูนะครับในบริบทเดียวกันกับพรรคเพื่อไทยที่เขาจัดเวทีปราศัย
อืม
นะครับเรื่องจำนวนคนเนี่ยนะครับก็ดูกันได้ว่ามากน้อยเพียงไหน นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราดูตัวเลขแม้กระทั่งทางโซเชียลมีเดียก็ตาม คุณสมจิตลองสังเกตดูไหมว่า ความสนใจของประชาชนทางการเมืองเนี่ยแม้กระทั่งในเวทีดีเบต นะครับคนสนใจน้อยกว่าปีหกหกเนี่ย
อืม
แม้กระทั่งโพลของสำนักข่าวอย่าง มติชนกับไอ้เดลินิว
ค่ะ
นะครับที่ไปร่วมกันทำโพลเนี่ย
อืม
แล้วต่อมาเนี่ยนะครับ ผู้บริหารของสำนัก ของทั้งสองฉบับก็ออกมาพูดกันว่า นะครับว่าเชื่อว่าไปเชื่อถือนะครับโพลโพลปั่นไม่ได้
อืม
นะครับก็คือมีการใช้บอทเพื่อปั่นเพื่อปั่นโพล
อืม
ในจำนวน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้นนำมาใช้เพียงแค่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง
อืม
นี่ขนาดโพลของมติชนบวกกับเดลินิวแล้ว ทีนี้โพลที่เป็นของสถาบันการศึกษาเนี่ยผมก็มองว่านี่นะครับก็ก็เป็นหลักได้
อืม
แต่ว่า มันมีปัจจัยอื่นๆนะครับนิด้าโพลที่แม่นที่สุด
อืม
มันอยู่ที่กรุงเทพมหานครเมื่อครั้งที่แล้วเรียกว่าแม่นจะร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคือถ้าถ้าเป็นบริบทแบบพื้นที่กรุงเทพทั้งหมดนั่นนะครับมันก็เราก็พอวิเคราะห์กันได้
อืม
นะครับแต่ว่าพอมาสถานการณ์ณขณะนี้ผมก็ดูความแรงเมื่อกี้พูดถึงพรรคประชาชนเนี่ย
อืม
เขายังยังไม่ถึงจุดปีหกหก ซึ่งเป็นจุดพีคสูงสุด
อืม
ทีนี้เนี่ยนะครับพอถ้ามันแรงไม่พอเนี่ย ไอ้คะแนนเนี่ยนะครับมันมันก็จะมันก็จะขึ้นเป็นระนาบ ก็คือหมายความผู้แทนเขตก็ได้ได้รับผลกระทบสูงสุดเพราะครั้งที่แล้วเนี่ย เมื่อเราดูผลว่าแข่งกันหลายพรรคแล้วเขาโดดขึ้นมา
อืม
บัญชีรายชื่อเนี่ยนะครับเขาเขาโดดขาดมาก แต่ครั้งนี้เนี่ยนะครับมันก็ไม่ได้โดดขาด นะครับแล้วแล้วก็ต้องดูว่า คะแนนของคนที่ยังไม่ได้ตัดสินใจนั้นซึ่งต้องคิดกันมากว่า ท้ายที่สุดในโค้งสุดท้ายเนี่ย
อืม
เขาจะไปบวกให้กับใคร นะครับไอ้นั่นจะเป็นจุดพลิกของสถานการณ์การเลือกตั้ง
สุดท้ายคุณจตุพรคะคือก่อนหน้านี้เราเคยคุยกันแล้วคุณจตุพรคาดการณ์เนาะว่าสองสัปดาห์สุดท้ายเนี่ยไอ้เรื่องเทาๆหรือหมายจับเนี่ยมันจะออกมาเพิ่มอีกล่าสุดมันเพิ่งมีเรื่องกาฬสินธุ์นะเนาะยังจะมีอะไรเพิ่มมาอีกไหมคะ
เรื่องกาฬสินธุ์ผมเห็นว่ามันเป็นเรื่อง บ้าบอคอแตก นะครับเพราะว่าเดิมเนี่ยใครก็คิดว่ามันไม่ใช่ระดับ สจ
เอ่อน่าจะไประดับผู้สมัครสสหรือเปล่า
นะครับการ การการการมาแถลงเนี่ย นะครับว่าการออกหมายจับแล้วเขาหนีออกไปแล้วเนี่ย
อืม
แล้ววันนี้ก็ไม่ได้บอกว่านะครับตัวใหญ่ที่ว่าเนี่ยเป็นใคร
อืม
มันยัง คือหมายความว่าที่ทั้งรัฐมนตรียุติธรรมเขาออกมาแถลงเนี่ย ผมก็ยังมองไม่เห็นว่าไอ้ที่ตำรวจไซเบอร์แถลงวันนี้เนี่ย มันจะได้เป็นอย่างอย่างที่นะครับทางการข่าว
อืม
รวมทั้งถ้อยแถลงก่อนหน้านี้นะครับนี่ก็เป็นเรื่องที่ประหลาดที่สุด เพราะนี่นะครับถ้าถ้ามีการปฏิบัติการต่อนักการเมืองสีเทาอย่างตรงไปตรงมานั้นเนี่ย
อืม
ผมเชื่อว่านั่นจะเป็นจุดเปลี่ยนของการเลือกตั้งแต่ดูเนี่ยนะครับการแถลงข่าวในวันนี้นะครับก็แทบจะหานะครับว่าไอ้ไอ้ที่คาดคิดกันมานั่นนะครับอย่าไปแทบจะหาความคาดหวังกันแทบไม่เจอ
อืม
มันเป็นการแถลงแบบขัดเสียไม่ได้นะครับคืออย่างไรก็ตามเห็นนะว่าพอการเมืองเนี่ยมันมันกลายเป็นเรื่องของนะครับเรื่องของการต่อรองเรื่องของอะไรกันไปเสียแล้วเนี่ยผมว่าน่ากังวลผมก็วาดหวังว่าในสิบกว่าวันที่เหลือเนี่ยคนที่มีหน้าที่เนี่ยนะครับจะต้องทำหน้าที่
อืม
ไม่มีอะไรที่ตำรวจไทยเขาจะไม่รู้หรอกนะครับเพียงแต่ว่าการปล่อยให้มีการรำวงกันเนี่ยนะครับจนกระทั่งมันไม่ไปถึงตัวการเราดูการปฏิบัติการตอนจับผู้สมัครสสของพรรคประชาชนเนี่ย
อืม
ถึงตัวเลยนะครับหมายจับถึงตัวแต่นี่ตีฆ้องร้องเปล่าจนกระทั่งเขาหนี
ค่ะ อืม
และการขยายผลวันนี้ผมก็ดูผู้สื่อข่าวซักเนี่ยว่าจะถึงตัวเนี่ยนะครับผู้สมัครสสหรือไม่นั้นเนี่ยก็ยังมีสภาพที่นะครับแบ่งรับแบ่งสู้กันอยู่
อืม
นะครับนี่ก็เป็นสถานการณ์ที่ที่น่าห่วงใย
ค่ะ
ต่อมาเนี่ยนะครับเรื่องบัญชีที่เฉินจื้อเนี่ยซึ่งไปให้การกับทางการจีนกับหลิวจงอี้เนี่ยนะครับที่บอกว่ามีรายชื่อนับพันนั้นที่มันพอเล็ดลอดกันมาบ้างเนี่ยนะครับผมว่าเป็นเรื่องที่น่ากังวลมากที่สุด
อืม
นะครับกับความเป็นเทาในบ้านเมืองนี้นะครับดังนั้นนะครับผมว่าใครก็ตามที่จะต้องออกมาจัดการนะครับถ้าจัดการก่อนการเลือกตั้งกันได้จะเป็นเรื่องนี้นะครับคุณูปการของชาติบ้านเมือง
อืม
แต่ขณะนี้ดูลีลาแล้วเนี่ยนะครับมันมันมันทำท่าว่าจะไม่เป็นไปตามที่โฆษณากันมาก่อนหน้านี้
อืมมันจะกลายเป็นเหมือนมวยล้มต้มคนดูเพราะมันมีการเกี้ยเสียกันไปแล้วหรือเปล่า
ผมนะครับผมก็ดูมีความประหลาดผมก็ฟังวันนี้ผมก็ก่อนที่มาสัมภาษณ์คุณสมจิตผมก็ฟังไอ้ตำรวจสอบตำรวจไซเบอร์ที่เขาแถลงเนี่ยมันนะครับมันมันเป็นฤดูฝนจริงๆมันมีแต่น้ำนะครับเพราะว่าในทางการเมืองถ้ามันจะเป็นจุดเปลี่ยนได้ก็คือการชำระสะสางการล้างเทาซึ่งนะครับก็เราก็มองเห็นว่ามันเป็นเพียงแค่เนี่ยนะครับเพียงแค่กระปิดกระปรอยนะครับออกแบบนะครับจะไปจับปลาวาฬแต่มันมาได้ปลากระตักที่ผมว่า
ค่ะ อืม อืม
นะครับหรือเปรียบเปรยว่าเหมือนกองทัพนะครับที่จะจับไอ้ปลาไอ้เรือจับไอ้ปลาทูน่า ท้ายที่สุดปลาทูคอหักในเข่งยังยังจับไม่ได้ยังเหลือเฉพาะเข่งเลย ฉันใดก็ฉันนั้นนะครับ
อืม
ผมว่าเรื่องนี้เนี่ยนะครับมันมีเวลา นะครับและคนที่รับผิดชอบคนที่มีหน้าที่นะครับควรที่จะจัดการ
อืม
นะครับถ้าปล่อยไว้อย่างนี้เลือกตั้งเข้ามาเนี่ยนะครับเดี๋ยวก็มีเรื่องกันอีก
อืม ก่อนหน้านี้เคยได้ยินคุณจตุพรสัมภาษณ์ว่าเหมือนกับค่อนข้างมั่นใจก่อนหน้านี้เนาะว่าอาจจะมีการจัดการแม้กระทั่งคนในพรรคสีน้ำเงินด้วยซ้ำไปตอนนี้ยังมีความมั่นใจแบบนั้นอยู่หรือเปล่าคะ
คือ คือใน top five เนี่ยนะครับก็คือเรียงแต่ละพรรค
อืม
ผมนะครับคือผมไม่ได้ นะครับไป คิดเองแล้วมาพูดเอง
อืม
นะครับผมก็มีการสดับฟังข่าวมาผมก็มีแหล่งข่าวอะไรของผมอยู่
ค่ะ
นะครับไอ้นั่นก็คือ เป็นเป็นเรื่องเดิมที่เขาพอแถลงสิบรายชื่อหลังจากนั้นผมก็ได้การข่าวมาเนี่ยนะครับแต่ว่า
อืม
พอปฏิบัติการไอ้เคสกาฬสินธุ์แรกเนี่ย ผมก็เห็นว่ามันมันทะแม่งทะแม่ง นะครับมันมันไม่เป็นไปตามที่โฆษณากันมาก่อน
กลิ่นตุตุ